หลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกองเพลอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู หลวงปู่ขาว เป็นลูกศิษย์องค์สำคัญของท่านอาจารย์มั่นองค์หนึ่ง ในสมัยหนุ่ม ท่านมีนิสัยอาถหาญทรหดอดทน และ จริงจังในการบำเพ็ญเพียรมาก ท่านเที่ยวธุดงค์ ไปทั้งทางภาคอีสานและภาคเหนือ กระทั่งได้กำลังครั้งสำคัญที่จังหวัดเชียงใหม่ หลวงตาเป็นผู้เรียบเรียงประวัติของหลวงปู่ขาวขึ้น เพราะมีโอกาสได้ซักถามพูดคุยข้ออรรถธรรมที่ลึกซึ้งกับท่าน คราวหนึ่งของการเทศอบรมพระภายในวัด ท่านพูดถึงการสนทนากันในครั้งนั้นว่า หลวงปู่ขาวนี่เคยพูดกันตั้งแต่นู้น นี่ก็ไม่เคยพูดกันอีกนะ ตั้งแต่ไปอำเภอหนองบัวลำพู คุยกันสนุก2 ต่อ 2 2 ทุ่มเริ่ม จนกระทั่ง6 ทุ่ม ท่านให้เราพูดเราก็พูดให้ฟัง ท่านเป็นผู้ฟังนี่นะ เริ่มแต่กอไก่กอกาเรื่อย ทุกกิทุกกีเป็นยังไงยังไงว่าไปโดยลำดับลำดับ จนกระทั่งหมดความสามารถของเราแล้ว เราก็มอบถวายท่านเลยบอกว่า ท่านอาจารย์ อย่าผูกเป็นความเกรงใจกระผม ฉะนั้น ขัดข้องตรงไหนมันไม่ถูกตรงไหน ขอให้ท่านอาจารย์บอกกันอย่างตรงๆเอา ฟาดให้เต็มที่เลย ผมหมดความสามารถเท่านี้แหละ ถ้าติดก็ติดแบบว่าไม่สนใจจะแก้เลย ขนาดนั้นแหละ หลงก็หลงขนาดนั้นแหละ แต่ท่านก็ไม่พูดมากนะ เราก็ไม่ลืมนี่ สรุปเอาเลยนะนี่นะ คุยกันมาตั้งแต่2 ทุ่มจนกระทั่งถึง6 ทุ่ม เราเดินมาถึง5 ทุ่มเรื่องของเรา เรื่องของท่านมีเพียงชั่วโมงเดียว ไม่ถึงชั่วโมง พอพูดของเราเสร็จลงแล้ว มอบลงแล้ว ไม่ให้ท่าน ผูกเป็นความเกรงอกเกรงใจไว้ ว่าผมเป็นมหาเปรียญ หรือได้เคยปฏิบัติกับครูบาอาจารย์มาเป็นยังไง ไม่เป็นปัญหาที่จะมากีดกันท่านอาจารย์ ให้พูดด้วยความสะดวกไม่ได้ ไม่ต้องเอาเป็นอุปสรรค ท่านอาจารย์พูดเลยว่า ยอมรับทุกอย่างละ สิ่งที่มันสุดวิสัยผมแล้วไปแล้ว ผมก็กราบเรียนได้เพียงเท่านี้แค่นี้ละ ถ้าหากว่าติดก็ติดแบบเจ้าของไม่มีความสนใจจะแก้ ไม่รู้ขนาดนั้นละ ไม่รู้จนกระทั่ง มันไปถึงไหนนั่นแหละ ติด ติดอยู่ตรงไหนนั่นแหละ ไม่รู้เลย ถ้าว่านอนตาย ก็นอนซะเลยเหตุเลยผลโน่นแหละ จากนั้น ท่านก็พูดมา ท่านพูดเอาเฉพาะเคล็ดนะ การปฏิบัติทางจิตนี้มันก็มีสองเคล็ดที่สำคัญ กามราคะหนึ่ง อวิชชาหนึ่ง ท่านมหาก็พูดมาหมดแล้วไม่มีที่ข้องใจสงสัย เป็นอันว่าถูกต้องเข้ากันได้ทุกอย่าง ท่านก็เลยรวบเอาเลย ผมก็เป็นอย่างนั้นละท่านมหา ไม่มีอะไรเป็นข้อขัดแย้งกัน อุบายวิธีพิจารณากว้างแคบนั้น มันเป็นแต่อุบายของแต่ละคนละคน แต่ว่าสำคัญที่ จิตที่มันรวมเหมือนกัน ท่านสรุปเอาอย่างนั้นเลย จากนั้น ท่านก็เล่าให้ผมฟัง ถึงสถานที่ที่ท่านเป็น